คนไข้โดนอะไรมาครับ
เมาแล้วขับค่ะหมอ
ผมเองครับหมอโมก <laughs> แต่สภาพผมมันดูไม่เหมือนหมอเลยใช่ไหมล่ะครับ
เบียร์สักกระป๋องไหมพี่
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจัดให้
ผมเชี่ยวชาญและทำงานอย่างมืออาชีพ
เวอร์เกินละเวอร์เกินละ เดี๋ยวใส่แผลเองเพิ่ม
พี่เริ่มล้างออกไหมเนี่ย
ไม่ล้างไม่ออกครับ
อ้าวชิบหายแล้ว
ช่วย
เอาไอ้ที่ผมล้างถึงด้วยนะ
ไม่ล้างไม่ถึงอ่ะ
รู้ว่ารู้ว่าวันที่เจ็บเนี่ยหยิกหยิกตัวเองอยู่
คนไข้โดนอะไรมาครับ
เมาแล้วขับค่ะ
ต้องรีบวิ่งมานะ
แต่ไม่ไม่แป๊บนึงหนูต้องยืนฝั่งรถใช่ไหม
เอาลงเหมือนกัน
โอเคครับ reset ครับ พร้อม
ซีนสอง cut หนึ่ง take หนึ่ง
Set and action
คิว
คนไข้โดนอะไรมาครับ
เมาแล้วขับค่ะหมอ
ผ่านไหมผ่านผ่านครับผ่านครับเอาแค่แค่หมอไหม ไม่เอาใช่ไหม ไปไหนต่อ
เจ็บที่นี่
อุ้ยมีหนองด้วยอ่ะ
ย้ายชั้นห้า
หมอแล้วอ่ะ
หนองเยอะ
ลงลงลงเลยแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะเราเราโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ่ะอ่ะดูดูดูเขาเออเออดูอ่ะ
หมอครับ หมอครับ พี่ผมจะตายไหมครับ
ใกล้ค่ะ ใกล้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่ไหมครับ
ที่ผมต้องเจ็บตัวเนี่ยจะได้อยู่ใกล้ๆกับพยาบาลช่วยๆ
แต่ขอแต่ขอไม่บ่อยนะคะ หมอเหนื่อยค่ะ
หมอเหนื่อย
กล้อง
speed ครับ
ซีนสาม cut หนึ่ง take หนึ่ง
and action
แต่สภาพผมมันดูไม่เหมือนหมอเลยใช่ไหมล่ะครับ
เบียร์สักกระป๋องไหมพี่
อะไรนะ
คุณพี่เป็นโรคไตอยู่นะครับ
ช่วงนี้กินคลีนอยู่ครับ
โอ้ยช่วงเนี้ยทำงานเหนื่อยเนี่ยเค็มไปหมดเลยอะ
ถึงจะเป็นหมอที่ดูยุ่งตลอดเวลา
สี่สิบสี่ cut หนึ่ง take หนึ่ง
อีกอย่างนะ เขายังช่วยเหลือคนอื่น ไม่ใช่แค่ในโรงพยาบาลนะเว้ย ว่าเขาแม่งเป็นหมอทุกที่เลยวะ
ได้ครับเดี๋ยวผมรีบไป
ผมเสียใจด้วยนะครับ ผมอาจจะช่วยผู้ป่วยให้มีชีวิตรอดทุกคนไม่ได้ แต่ผมเชื่อ ว่ายังมีคนที่ผมสามารถช่วยได้ อย่าง ญาติผู้ป่วยที่ต้องมีชีวิตอยู่ต่อบนโลกอย่างทรมาน
โซเชียลอะไรพี่ ฝากนิดนึงนะเรื่องหน้ากากเรื่องอะไรนะ ใช่ไหม
ยกไปทางบล็อกยกไปทางเวนั่นเลย
เพื่อนผมไอ้แก๊มไม่ได้ป่วยพี่
พี่ไม่ใช่ฮีโร่ พี่แม่งก็เหมือนกับคนอื่นทั่วไปอะ ที่เข้ามาส่งสายมาในตัวผม เอาเวลาไปรักษาคนที่เขาอยากจะให้พี่รักษา
แก๊ส
ไหนพี่บอกว่าเป็นหมอที่เก่งไง ระหว่างคนป่วยกับคนไม่ป่วยอ่ะพี่แยกไม่ออกเลยเหรอ
หมอจริงเหรอวะ
จริงดิ ทำไมวะมึง
โคตรเพี้ยน
เพี้ยนแต่ก็น่ารักเนาะ
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับช่วยหน่อยครับรับมุกหมอทีเป็นซีรีส์วาย
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับพี่ต้นไม้แล้วก็แผ่นดินคนนี้รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะครับกับโปรเจกต์ช่วยหน่อยครับรับมุกหมอที The Series นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เออกูอ่ะชอบเขามากเลยหล่อเนาะ
ฮัลโหลพักก่อนของกูปะ
ของกูปะมึง
มาก่อนนะ
ใครบอกกูอะมาก่อน
กูแซ่บกว่า
หรอ
เออ
เขาชอบมึงตายอ่ะ